ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านรวมไทยพัฒนา8นะครับ ในฝนก็ตกนะคือจุดคัดกรองพี่น้องประชาชนยังเหนียวแน่นอยู่เลย นะครับฝนตกก็ยังอยู่นะครับวันนี้มา โดยมีวันนี้ใน ท่านปลัดนะครับท่าน ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านปลัด อำเภอพบพระนะครับปลัดออสนะครับ ปลัดอำเภอประจำตำบลรวมไทยพัฒนาอปพล ทรบ ท่านปลัดครับเป็นไงบ้างวันนี้ฝน
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ฝนฟ้า คะนองนะครับ มีลมกรรโชกแรงนะครับ ท่าน ในอำเภอพบพระครับนายสมพงษ์คุ้งทวีวงศ์นะครับ ก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ ได้มอบหมายผมเนี่ยได้ ออกมาสำรวจพื้นที่นะครับ พบปะกับพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับชลบที่อยู่ประจำตามจุดคัดกรองนะครับ ให้มีความระมัดระวังนะครับ หากเกิดความเสียหายเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ทางท่าน ผู้ใหญ่นะครับกำนันทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับ ได้ ช่วยสำรวจความเสียหายแล้วก็แจ้งไปยังอำเภอนะครับ เพื่อที่จะได้ หาทางช่วยเหลือนะครับบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องราษฎรทุกๆหมู่บ้านครับ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมั้งผู้ใหญ่ลมพัด อะไรเสียหาย
ตอนนี้ก็มีฝนตกแล้วก็ยังไม่มีความเสียหายอะไรนะครับ แล้วก็
บ้านแปดยังไม่มีนะ
ครับถ้ามีแจ้ง เกษตรกรแจ้งมายังไงก็จะประสาน แจ้งไปยังทางอำเภอ
นะครับ
ทีนึงครับ
เพราะว่าแจ้งท่านปลัดเลยนะครับเพราะท่านปลัด ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตำบลรวมไทยด้วยนะ แล้วเป็นไงบ้างชลบ เข้าเวรกี่วัน
ดีครับดีเข้า3 วันเว้นครับ
นะ
ครับ
แล้วฝนตกแต่ว่าลมอะไรยังไม่ทำอะไรนะ
ยังครับยังปกติดีอยู่ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ลมมาเลยเอาเขาออกยังผู้ใหญ่ กันพื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมืองของผมไม่มี
ตอนนี้เราอยู่ที่
ครับ โอ้โหนี่เป็นเฮด
ตำบล
ปีเตอร์สันอะไรครับ
รวมไทยพัฒนา นะครับ
ข้างในครับ ข้างในเป็น ข้าวโพดครับ ข้าว ได้ครับ โพดต้น